โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง The visameca TV อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำประวัติเกี่ยวกับตัวร้ายตัวใหม่นะครับ ที่โผล่มาแป๊บเดียวก็ตายแล้วนะครับผมนั่นก็คือตัวนี้นะครับผมนะก็ก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผมนะก็ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมไปกันเลย ซึ่งตัวร้ายตัวใหม่นะครับผมนะจากที่คลิปที่เราที่ผมบอกว่ามันไม่ใช่Skibidi Toilet ใช่ไหมแต่ผมว่ามันน่าจะใช่นะ มันน่าจะเป็นโถฉี่แบบของผู้ชายอะเออประมาณนั้นนะครับผมนะมันก็น่าจะเป็นแบบนั้นแหละนะครับ ถ้าคลิปที่เราผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็เราจะมาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะครับหนึ่งนะครับผมก็คือตรงตานะครับผม ก็คือเราจะสังเกตเห็นได้นะครับว่าตามันบอดนะครับผมนะแล้วก็ถูกปิดไปนะครับผมนั่นก็เป็นเพราะว่ามันเอาไว้ป้องกันเจ้าลำแสงของ Titan TV Man นะครับผมนะ ก็คือทำไมมันถึงต้องตาบอดล่ะทำไมมันไม่ใส่แว่น ก็คือใส่แว่นเนี่ยก็ยังโดนลำโพงทำลายแว่นอยู่นะครับ มันก็เลยต้องตาบอดนะครับสองทุกคนจะเห็นดีนะครับว่ามันถูกอุดรูหูไว้นะครับผมนั่นก็เพื่อป้องกันลำโพงของ Speaker Man นะครับผม นั่นก็หมายความว่านะครับตัวนี้นะครับผมนะ ถูกสร้างมาเพื่อต่อกรกับ Titan TV Man เท่านั้นนะครับผม แล้วก็นะครับเราจะเห็นตัวนี้ครับไปสู้กับ Titan TV Man นะครับ แต่มันไม่สามารถชนะได้ นั่นก็เป็นเหตุเพราะว่านะครับผมนะมันไม่ได้เตรียมการรับมือกับ Titan TV Man แบบจากกรงเล็บข้างหลังมานะครับผมนะมันไม่ได้เตรียมมา มันเตรียมแค่ว่าป้องกันลำโพงกับแสงนั่นเองนะครับผมมันไม่ได้เตรียมแบบป้องกันไอ้กรงเล็บข้างหลังมานะครับผม นั่นก็เป็นเหตุที่ว่าทำไมเจ้าตัวนี้ถึงแพ้ Titan TV Man นะครับผม โอเคนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมนะ ก็ใครอยากให้ทำประวัติตัวอะไรเนี่ยนะครับ คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับผมนะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ แล้วก็ไม่ต้องกดแชร์นะครับผมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ และคลิปหน้านะครับผมนะอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับประวัติอะไรนะครับ หรือว่าจะรอ EP 47 นะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย